กลัวเหรอ
เอาใหม่ไหมคะเอาใหม่ไหมโค้งใหม่
อ่า เดี๋ยวรอรอรอให้เขารอให้เขากินเสร็จก่อนนะลูก
แต่เราโค้งก่อนนะแล้วค่อยยื่นให้เขานะ
เราโค้งก่อน โค้งก่อนโค้ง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 เยอะๆโค้งเยอะๆ
อ่ะโค้งครับ โค้ง
อ่ะก้ม
โอเค ปล่อยได้ลูกๆอ่า
โอเคครับ
ไม่เอามั้งเหรอ
ไป ไปทางนู้นไป
แล้วไปแล้ว
ควายเผือก ชื่ออะไรอ่ะ
ดูดิท้องป่องเลยอ่ะ
แก้วมังกรอืมน่ากินจังเลย
แก้วมังกร
น่ะ
นั่นไงคะ
อร่อยใช่ไหมแก้วมังกรอ่ะอร่อยไหม
อากาศไม่น่าผิดเลย
อุ้ยอะไรมาตอมหัวฉันอ่ะ
แมลงหัวหอมแน่เลย
อืม
จับผมไหมเนี่ย
ขนาดนี้เขาทำสีผมไม่เห็นสีแล้วโดนแดดขนาดนี้นี่ ฉันยอมให้ หัวฟูใช่ อืมนี่ขนาดหวีผมแล้วนะ